รายการ EXECUTIVE พาทัวร์วันนี้ คุณพี่สุทัศน์รักษาอิน RUBY EXECUTIVE ของเราพามาทัวร์ที่ พี อาร์ ไนน์ สาขาสำนักงานใหญ่ค่ะ ซึ่งพอมาถึงตรงด้านหน้าแล้วก็จะเห็นได้ว่ามีสมาชิกมายืนถ่ายรูปมากมายนะคะ ตามไปเลยจ้า เมื่อเปิดประตูเข้ามาแล้วนะคะ เลี้ยวไปทางฝั่งขวามือที่พี่สุทัศน์พาเราไป นั่นก็คือเป็นจุดของพนักงานที่คอยต้อนรับเรา เคาน์เตอร์ตรงนี้นะคะ เวลาที่เรามีธุระอะไรหรือว่าจะมาสั่งซื้อสินค้าก็มาติดต่อตรงนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
จุดต่อมานะคะ พี่สุทัศน์พาเรามาจุดไหนเอ่ย ไปดูกันเลยค่ะ ตรงนี้เป็นจุดของตู้โชว์สินค้า ซึ่งวันนี้มีสมาชิกมาอย่างมากมายนะคะ จุดที่พี่สุทัศน์พาไปชมนั่นก็คือเป็นจุดของตู้กาแฟ ถั่งเช่านะคะ ต่อมาก็จะเป็นห้อง EXECUTIVE Lounge นะคะ เมื่อเข้ามาแล้วบรรยากาศดีมากเลยนะ ห้องนี้นะคะ
ตรงนี้ครับคือห้องห้องส่วนต้อนรับของเรานะครับเป็นห้อง
สมาชิกสามารถใช้งานได้นะคะ รวมจนถึง EXECUTIVE ของเรา
วี ไอพี ครับสามารถที่จะมานั่งคุยกันที่นี่ได้ปรึกษางานกันนี้นะครับมีโต๊ะนั่งเยอะครับสามารถรับรองได้เป็นสิบคนเลยนะครับ
บรรยากาศดีมากเลยภายในห้องนี้นะคะ หรูมาก จุดต่อไปที่พี่สุทัศน์พาเราไปเที่ยวนั่นก็คือจุดที่เป็นจุด
ตรงนี้นะครับเราก็จะมีกาแฟ
ชงชิมชงกาแฟของเรานั่นเองนะคะ
ชงชิมฟรีนะครับ ชิมฟรีแบบอิ่มๆไม่จำกัดนะครับ
ก็จะเห็นได้ว่ามีสมาชิกนะคะมาอย่างมากมายเลยมาชงกาแฟ
ได้ แล้วก็มีบริการน้ำ น้ำดื่มจากเครื่องกรองน้ำนะครับ
นะ
กาแฟนะครับตรงชิมนะครับ เราจะมีกาแฟให้บริการฟรีครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่พี่สุทัศน์บอกว่าเป็นกาแฟ
ท่านจะท่านจะด้วยเลยครับเข้ามาได้เลยครับ แล้วเรามีน้ำน้ำด่างนะครับแล้วก็เตรียมน้ำด่างให้ด้วยนะครับคือท่านจะขอน้ำเย็นก็คือตรงนี้นะครับตรงลงไป
ไว้รับรองสมาชิก และที่พี่สุทัศน์แตะอยู่นั่นก็คือเครื่องกรองน้ำนะคะ แล้วก็จะมีน้ำให้เราด้วย
อ่าเราได้เข้ามาแล้วก็ชงก่อนนะครับ หนึ่ง
อ่าแล้วที่พี่สุทัศน์เปิดขึ้นมานั่นก็คือเป็นกาแฟดรเสกสรรของเรานะคะ
เติมเยอะๆได้เลย
ก็ อร่อยมากนะคะ หอมอร่อย สังเกตได้ว่าคุณพี่สุทัศน์มีความสุขมากกับการรีวิวนะคะ ตรงนี้ก็เป็นจุดที่ชงชิมได้ไม่อั้นเลยนะคะ
อ่าได้แล้วหนึ่งแก้วนะครับ
ไปค่ะ
เรียบร้อยครับ
แล้วสุดท้ายพี่สุทัศน์ฝากถึงงานไอแอมของเราด้วยนะคะ
ได้มาแล้วครับ บัตร I am Number Nine ครั้งที่หกอยู่ในมือเราแล้วนะครับ ในนี้มีอยู่สิบใบนะครับ ใครจะเป็นเจ้าของนะครับ มีรางวัลนั่นคือรับยาจีนหนึ่งขวดนะครับ มูลค่าเท่าไหร่ครับ เก้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับใบบัตรใบราคา สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ เจอกันครับที่ I am Number Nine ครั้งที่หกที่พระอะไรกรุงเทพครับ
ค่ะ แล้วสุดท้ายนี้นะคะ กั้งก็ขอเชิญชวนสมาชิกทุกท่านนะคะ และท่านที่สนใจนะคะ มาร่วมงานกับเราได้นะคะ ที่งาน I am Number Nine ครั้งที่ ยี่สิบหก ที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะคะ สำหรับวันนี้กั้งและก็พี่สุทัศน์ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ เราจะพาท่านไปเที่ยวที่ไหน เดี๋ยวติดตามรับชมกันได้นะคะ